เรื่องเจาะลึกราคาข้าวพุ่ง ปิดด่าน หยุดนำเข้าข้าวเขมร กระเทือนตลาดอาเซียน สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ พี ที Story เรื่องราว เรื่องเล่า ข่าวจริง เข้มข้น รู้ก่อนใคร วันนี้เรามีประเด็นที่ต้องขอพูดตรงๆเลยว่ามันสะเทือนทั้งชายแดน สะเทือนทั้งตลาดข้าวไทย เพราะตอนนี้ราคาข้าวหอมมะลิไทยกำลังพุ่งขึ้นแบบ หนึ่งพัน บาทต่อตัน ทะยานแตะ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน อย่างที่ไม่เห็นมานาน
ใช่ค่ะ และคำถามใหญ่ก็คือ มันเกิดจากอะไร เพราะปิดด่าน เพราะหยุดนำเข้าข้าวเปลือกจากกัมพูชา หรือเพราะมีเกมลับทางการเมืองเศรษฐกิจบางอย่างอยู่เบื้องหลัง คืนนี้เราจะคุยกันแบบชนิดไม่มียั้งไม่มีอ้อม ในสไตล์ข่าวเจาะลึกแบบ พี ที Story ที่คุณผู้ชมชื่นชอบ และเราจะค่อยๆ แกะให้ดูว่า ตลาดข้าวไทยตอนนี้กำลังเดินไปทางไหน ใครได้ประโยชน์ ใครเสียประโยชน์ และประเทศไทยควรจับตาอะไรต่อ
ภาพรวมสถานการณ์ ราคาข้าวพุ่งเพราะปิดด่านจริงหรือไม่ เริ่มจากข้อเท็จจริงก่อนนะครับ ภาพที่แชร์กันในโซเชียล โดยเฉพาะเพจเกษตรหลายแห่ง ระบุว่า พอปิดด่านหยุดนำเข้าข้าวเขมร ตลาดข้าวไทยกลับมาคึกคัก ราคาข้าวพุ่งขึ้นทันที หนึ่งพัน บาทต่อตัน ทะยานแตะ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน อย่างที่ไม่เห็นมานาน ซึ่งถ้าดูในเชิงตัวเลขตลาด ยอมรับว่าราคาข้าวดีดขึ้นจริง แต่ความจริงอาจไม่ได้ง่ายแบบนั้นครับ
ใช่ค่ะ เพราะปัจจัยที่ทำให้ราคาข้าวขึ้นมันมีมากกว่าแค่ปิดด่านชายแดน แม้การหยุดนำเข้าข้าวเขมรจะมีผลต่อ demand supply แต่ยังมีอีกหลายปัจจัยเช่น ผลผลิตไทยลดลงจากภัยแล้ง เวียดนามอินเดียกำลังเร่งแย่งตลาดส่งออก ราคาข้าวโลกปีนี้ปรับตัวขึ้นตามรายงาน เอฟ เอ โอ โรงสีต้องการสต็อกเพิ่มก่อนเข้าสู่ high season ส่งออก ตลาดจีนแอฟริกาต้องการข้าวไทยเพิ่มขึ้น ทุกอย่างมันปรุงรสรวมกัน ไม่ใช่แค่ฝั่งเขมรปิดเปิดด่านอย่างเดียวค่ะ
แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับ ข้าวเขมรที่ทะลักเข้ามาผ่านจังหวัดชายแดน โดยเฉพาะสระแก้ว ศรีสะเกษสุรินทร์มีจำนวนไม่น้อยครับ บางช่วงเข้าเป็นหลักล้านตันต่อปี ถ้ารัฐหยุดนำเข้าสักพัก แน่นอนว่ามันช่วยให้น้ำหนักตลาดข้าวไทยเด้งขึ้นแบบรวดเร็วทันใจ
แล้วปิดด่านครั้งนี้มีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือไม่ หลายคนสงสัยกันว่า ตกลงนี่เป็นการปิดด่านชั่วคราว หรือเป็นการปรับเกมทางการเมืองการค้าบางอย่างอยู่เบื้องหลัง
ข้อมูลจากฝั่งโรงสีบอกตรงกันว่าช่วงนี้ข้าวไทยขาดหน้างานครับ เพราะผลผลิตออกไม่มาก ดังนั้นการหยุดนำเข้าชั่วคราว เท่ากับช่วยดันราคาข้าวไทยให้แข็ง แต่บางเสียงก็วิเคราะห์แรงเลยว่า ตัวแปรนี้โยงกับปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาที่เพิ่งเกิดเหตุความตึงเครียดทางทหาร รัฐไทยอาจกำลังปรับจังหวะในการต่อรองด้านความมั่นคง และเศรษฐกิจไปพร้อมกัน
อันนี้ต้องพูดแบบนักข่าวนะคะ ยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่าเป็นแผนการเมืองระหว่างประเทศ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ ทุกครั้งที่ด่านมีปัญหา ราคาในไทยจะขยับทันที เหมือนตลาดกำลังตอบสนองความไม่แน่นอน
ผลกระทบต่อเกษตรกรไทยได้ประโยชน์หรือเสีย คุณผู้ชมหลายคนตั้งคำถามว่าราคาข้าวขึ้น เท่ากับเกษตรกรได้เงินเพิ่ม ใช่ครับ แต่ต้องดูจังหวะเวลาด้วยนะครับ เพราะชาวนาหลายพื้นที่เก็บเกี่ยวเสร็จไปแล้ว บางคนขายไปก่อนราคาขึ้น บางคนยังเก็บไม่ทัน ราคาจริงยังไม่ถึงมือ
และอย่าลืมนะคะ ว่าต้นทุนชาวนาไทยตอนนี้สูงมาก ปุ๋ยเพิ่มขึ้น สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่าแรงสูงขึ้น ค่าขนส่งขึ้นตามราคาเชื้อเพลิง สภาพอากาศแปรปรวนเสี่ยงต่อผลผลิต ดังนั้น แม้ราคาจะพุ่ง หมื่นหกพัน บาทต่อตัน แต่บางครัวเรือนยังแทบไม่ได้กำไรเพราะต้นทุนกินหมด
แต่ข้อดีคือ โรงสีไทยหันมารับซื้อข้าวไทยเพิ่มขึ้น เงินหมุนกลับเข้าเกษตรกรมากขึ้น ส่งออกปลายปีอาจจะสดใสขึ้นครับ
ต่างประเทศขยับ เวียดนาม อินเดีย กัมพูชา จับตาข้าวไทย ตอนนี้ประเทศผู้ผลิตข้าวรายใหญ่ในอาเซียนกำลังมองไทยกันตาไม่กระพริบค่ะ เพราะราคาข้าวไทยที่พุ่งขึ้นมีผลกระทบต่อการแข่งขันโดยตรง
เวียดนามเริ่มลดราคาข้าว ห้าเปอร์เซ็นต์ อินเดียยังคงห้ามส่งออกข้าวบางประเภท กัมพูชากำลังกดดันให้ไทยเปิดด่านเร็วขึ้น ฟิลิปปินส์และจีนกำลังเพิ่มคำสั่งซื้อจากไทย ถ้าไทยเดินเกมดี ไทยจะกลับมาเป็นผู้นำตลาดข้าวโลกได้อีกครั้ง
วิเคราะห์ สาม ฉากสำคัญ ทำไมราคาข้าวจะยังคงสูงต่อเนื่อง หลังจากรวบรวมข้อมูลทั้งหมดทีม พี ที Story สรุปออกมาเป็น สาม ฉากสำคัญนะครับ
หนึ่ง. ฉากความมั่นคงชายแดน เมื่อพรมแดนมีความตึงเครียด การค้าย่อมชะลอ ตลาดตอบสนองด้วยราคาที่ดีดตัวขึ้น สอง. ฉากเศรษฐกิจโลก ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่หลายประเทศกักตุนข้าว เพราะความเสี่ยงด้านอาหาร ไทยเลยได้อานิสงส์โดยตรง และ สาม. ฉากการเมืองภายใน รัฐบาลต้องการสร้างความมั่นใจให้ชาวนา ดังนั้นยุทธศาสตร์หนุนราคาข้าวให้สูงขึ้น ถือว่าเป็นวิธีที่เห็นผลเร็วที่สุด
สรุปนะครับ ราคาข้าวที่พุ่ง หมื่นหกพัน บาทต่อตัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือผลรวมของทุกปัจจัย ตั้งแต่ชายแดน การค้าโลกจนถึงกลไกภายในประเทศ
ช่วงท้ายข่าววันนี้เรามาสองคอมเมนต์เดือด จากพี่น้องเกษตรกรไทยเราว่า มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้ครับ เรามาดูคอมเมนต์แรกกันเลยครับ ปีหนึ่งทำนาสองครั้ง แต่ได้กำไรพอซื้อลำโพงเปิดเพลงกล่อมใจตัวเองเท่านั้นแหละ
ราคาข้าวขึ้นไหมไม่รู้ แต่ค่าหมู ไข่ น้ำมัน ขึ้นทุกวัน ชาวนาเหนื่อยฟรีจ้า
ข้าวไทยคือสินค้าระดับโลก แต่ชาวนาไทยคือบุคคลระดับลดติดลบ
ถ้าข้าวพูดได้ มันคงบอกว่า กูแพง แต่เจ้าของกูจน
บางทีความฝันของชาวนาไม่ใช่ราคาข้าวสูง แต่อยากมีโอกาสได้นอนเต็มอาทิตย์สักครั้ง
รัฐบาลประกาศช่วยชาวนา แต่ช่วยคนกลางรวยขึ้นมากกว่า บทมันซ้ำเดิมทุกปี
ข้าวเป็นสินค้าส่งออกระดับชาติ แต่ชาวนานี่ส่งออกชีวิตเหนื่อยจนหลุดโลก
เห็นตัวเลขราคาข้าวในข่าวคือดีใจ แต่พอขายจริงก็นะ เหมือนฝันแหกกลางนา
ชาวนายิ้มตอนเกี่ยว แต่ร้องไห้ตอนรับเงิน
ถ้าความจนเป็นกีฬา ชาวนาไทยก็คงคว้าเหรียญทองมาหลายสมัย
ราคาข้าวขึ้นคือข่าวดี ราคาที่ชาวนาได้คือข่าวเศร้า ตลาดกลางคือต้นเหตุ
อยากรวยเร็วๆ ต้องขายข่าวเกี่ยวกับข้าว ไม่ใช่ขายข้าวจริง เศร้า แต่จริงนะ
ข้าวไทยหอมระดับโลก แต่ชีวิตชาวนากลิ่นเหม็นความจน ปลูกข้าวทีไรเหมือนปลูกความเหนื่อยเพิ่มทุกปี
อยากให้ราคาข้าวดีเหมือนคำสัญญาช่วงเลือกตั้งบ้างนะ โอ้โห ฝันไกล
ของแพงทั้งประเทศแต่ข้าวยังถูก สงสัยชาติหน้าเกิดมาคงเป็นโรงสีละกัน สู้แดด สู้ฝน สู้ดิน สู้ไฟ สุดท้ายต้องมาสู้ราคา กี่รอบแล้วชีวิตนี้
ประเทศเราไม่ขาดดิน ไม่ขาดน้ำ ขาดอย่างเดียว ความยุติธรรมกับคนทำนา
จะดีกว่านี้ถ้าราคาข้าวขึ้นตามเหงื่อที่ชาวนาเสียไป ไม่ใช่ตามดราม่าในเฟซ
และทั้งหมดนี้คือการเจาะลึกสถานการณ์ราคาข้าวแบบครบทุกมุมจาก พี ที Story
ถ้าคุณผู้ชมชอบการวิเคราะห์แบบเข้มๆ ลึกๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง พี ที Story ของเราไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวจริงที่คุณควรรู้ก่อนใคร
พบกันใหม่คลิปหน้า พี ที Story เรื่องราวเรื่องเล่าข่าวจริงเข้มข้นรู้ก่อนใคร
สวัสดีครับ